วันนี้จะพาไปดูกล้องที่ไม่รู้จักกลางคืนกันครับ ถ้าทุกท่านอยากรู้แล้วตามผมมาครับ
เรามาดูภาพจากตัวกล้องในแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ เห็นไหมครับ สวยสดงดงามครับ สีสันสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกลางวันเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วภาพจากสมาร์ทโฟนครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ทั้งๆที่ผมติดตั้งกล้องไว้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ภาพจากตัวกล้องครับ สดมากครับ ไม่มีไฟออกจากตัวกล้องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ทายว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ตัวนี้ภาพจากสมาร์ทโฟนนะครับ จะมืดประมาณนี้นะครับ แต่ภาพจากกล้องนะครับ เหมือนกับกลางวันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินผ่านตัวกล้องให้ดูนะครับ มานะครับ มาดูครับจากตัวกล้องนะครับ เราเดินผ่านตัวกล้องเข้ามาแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ภาพที่ผมถือตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ภาพจากตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ผมหันตัวสมาร์ทโฟนไปที่กล้องนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นกล้องเลยนะครับ พื้นที่โดยรอบก็จะมองไม่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้หมุนนะครับ ตัวกล้องไปที่นะครับ พระพุทธรูปนะครับ องค์พระประธานนะครับ ในวิหารนะครับ วัดป่าอุบาลีนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยสดงดงามนะครับ ภาพที่เห็นก็จะเป็นภาพที่เรียลไทม์นะครับ ภาพจากตัวกล้องนะครับ UNV รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นนี้เข้าไทยนะครับ แล้วก็มี demo มานะครับ ในประเทศไทยจะมีอยู่ 1 ตัวนะณตอนนี้นะครับ ที่เราได้มาทดสอบตรงนี้นะครับ กับผลิตภัณฑ์ของ UNV Color Hunter รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ นี่ครับภาพนะครับ สวยสดงดงามนะครับ กล้องยังอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ติดกล้องมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ UNV นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เห็นภาพที่ได้ไหมครับ สวยสดงดงามนะครับ ภาพจากสมาร์ทโฟนนะครับ ถ่ายออกมา ยังมองไม่เห็นเลยนะครับ สุดยอดนะครับตัวนี้ครับ
มาทายดูกันครับว่าเป็นกล้องรุ่นไหน ท่านที่ตอบถูก 3 ท่านแรก รับไปเลยครับเสื้อกั๊กสวยๆจาก UNV.